FIVB จัดใหญ่ครับสาวไทยคุณมันลูกรักฮ่องกงกรี๊ดสนามแตกครับทีมไทยแพ้แต่ว่าไม่เหงากลับกลายเป็นเยอรมันที่เซ็งหลังเกมเพราะว่ากล้องไม่ค่อยจับเลยครับกลายเป็นว่าไทยเราแพ้แต่บรรยากาศโดยรวมดีมากๆเพราะว่าเป็นวันเกิดของพิมพิชยาครับบรรยากาศก็เลยคลึกครื้นเป็นพิเศษทำเอาเยอรมันเนี่ยเซ็งไปตามๆกันเลยครับเพราะว่าชนะแต่กล้องไม่ถ่ายกล้องไม่จับซึ่งงานนี้แอดก็มีคลิปบรรยากาศหลังเกมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบจุใจด้วยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้แอดก็จะมาสรุปภาพรวมหลังเกมครับรวมถึงสถิติต่างๆที่สาวไทยเราทำได้ในเนชั่นลีกรอบปกติก่อนที่เราจะมาแข่งขันรอบ final นะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบกันก็คือเราแพ้ให้กับเยอรมนีศูนย์ต่อสามครับและก็เป็นการแพ้แบบถามว่าสู้ได้ไหมเราก็สู้ได้นะครับแต่เรายืนระยะไม่ได้และความละเอียดในเกมเนี่ยเรายังไม่พอที่จะชนะเยอรมนีครับเยอรมนีละเอียดกว่าเรามากโดยการแพ้ครั้งนี้ครับก็ทำให้สาวไทยเราครับแข่งไปแล้วสิบสองนัดชนะเพียงแค่สามแพ้เก้ามีเจ็ดคะแนนเท่าเดิมหล่นมาอยู่อันดับที่สิบสามของตารางคะแนนล่าสุดของเนชั่นลีกครับส่วนเยอรมนีชนะสามแพ้เก้ามีเก้าคะแนนครับขึ้นมาขึ้นมาแทนที่เราอยู่อันดับที่สิบสองของตารางแทนเออเยอรมนีแซงเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการชนะของเราในสามแมตช์เนี่ยก็ชนะโดมินิกันชนะฝรั่งเศสชนะบัลแกเรียแต่สิ่งที่น่าแบบเอ๊ะใจอยู่อย่างหนึ่งนะคือเราชนะโดมินิกันได้แบบ สามหนึ่ง แล้วเราก็เหนือกว่าแบบไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่เลยครับแต่ว่าพอเราเจอกับบัลแกเรียแบบเนี้ยทั้งที่เราเหมือนเราจะดีกว่าแต่กลับกลายเป็นว่าเราชนะได้ สามสอง และก็เป็นการชนะที่แบบยากมากๆนะครับส่วนอีกแมตช์หนึ่งแมตช์เจอกับฝรั่งเศสอันนี้ก็จะไปแบบติงอะไรมากไม่ได้เพราะว่าการที่เราเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นเกมแรกด้วยแล้วเหมือนฝรั่งเศสเขาก็มาดีในเกมนั้นนะครับเราก็ชนะไป สามสอง แต่ก็หืดจับเหมือนกันนะครับแมตช์นั้นและที่สำคัญเนี่ยเนชั่นลีกปีนี้เราแพ้เกาหลีใต้ครับแพ้ไปสามต่อหนึ่งเซตคือไม่ใช่มีแค่นี้นะครับการแพ้แล้วก็การเล่นที่ฟอร์มยังไม่พีคในปีนี้เนี่ยทำให้สาวไทยเรายังโดนลบคะแนนอันดับโลกไปถึง เก้าจุดแปดสี่ คะแนนในการเจอกับเยอรมนีทำให้คะแนนของเราเนี่ยเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสามแปด คะแนนเท่านั้นนะครับหล่นจากอันดับ สิบสาม ของโลกลงมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกแล้วในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าจำไม่ผิดก่อนที่จะแข่งขันเนี่ยเรามีคะแนนอันดับโลกอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง คะแนนสะสมมาประมาณปีหนึ่งนะครับที่เราสะสมมาเป็น สองร้อยยี่สิบสอง คะแนนเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายก็ร่วงหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับโดยในขณะเดียวกันครับเราเนี่ยตกลงมาหนึ่งอันดับและก็เป็นเบลเยียมครับที่ขยับขึ้นมาแทนเรามี สองร้อยสี่ คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลกแทนสาวไทยเราครับส่วนเยอรมนี แม้ว่าจะได้คะแนนบวกเพิ่ม เก้า เกือบ สิบ คะแนนเลย แต่ยังรั้งอันดับ สิบสอง ของโลกตามเดิมสำหรับเยอรมนีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอันดับโลก และก็อันดับในตารางของสาวไทยเราครับ หลังจากที่แพ้เยอรมนี และก็ชนะ สาม แมตช์ในการแข่งขันเนชั่นลีกรอบปกติต้องรอตามต่อในรอบ final เอาล่ะมาพูดถึงอันดับโลกไปแล้วนะครับ มาพูดถึงผลงานของสาวไทยเราในเนชั่นลีกกันบ้างครับ ในรอบปกตินะทั้ง สาม สนามเลยครับ ปรากฏว่าชัชชอนเนี่ยมีสถิติที่น่าจะดีที่สุดของสาวไทยเราแล้วนะครับ คือติด top สิบ เกือบทุกสถิติเลยครับ โดยสถิติแรกก็คือทำแต้มเนี่ยชัชชอนอยู่อันดับที่ สิบ ของทัวร์นาเมนต์นะครับ เพราะว่าทำไป หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของไทยเราด้วย ส่วนอีกสถิติหนึ่งก็คือสถิติการโจมตียอดเยี่ยมเนี่ยชัชชอนอยู่อันดับที่ สิบ นะครับทำไป หนึ่งร้อยสามสิบสอง คะแนนครับ คิดเป็น สามสิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสถิติหนึ่งก็คือสถิติการเสิร์ฟยอดเยี่ยมก็อยู่อันดับที่ สาม ทำไป สิบสี่ คะแนนจากการเสิร์ฟนะครับ และอีกสถิติหนึ่งก็เป็นสถิติการขุดบอลนะครับ ชัชชอนเนี่ยอยู่อันดับที่สองนะครับ คือขุดบอลให้เพื่อนเนี่ย แปดสิบห้า ครั้งขุดบอลสำเร็จ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยี่สิบห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และรับบอลไปทั้งหมดเนี่ย สามร้อยยี่สิบเก้า ลูก โอ้โห เยอะมากนะครับ กับการแข่งขันทั้ง สาม สนามเนี่ยทำไป หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม รับบอลไป สามร้อยยี่สิบเก้า ลูก เสิร์ฟเอสไป สิบสี่ ครั้งครับ อันนี้ก็เป็นสถิติของชัชชอน ซึ่งน่าจะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด และก็โดดเด่นที่สุดของไทยเราทั้ง สาม สนามครับ เมื่อมองภาพรวม ถือว่าผลงานส่วนตัวไม่แย่เลยครับ สำหรับชัชวอนโมกศรี และมาดูกันต่ออีกเรื่องนึงครับ เรื่องนี้เนี่ย แอดจะขอพูดถึงผู้บรรยายในเกมครับ ที่บรรยายเป็นภาษาอังกฤษของ Nation League หรือว่าช่องทาง วี ที วี ของ Volleyball World นะครับก็มีการพูดถึงสาวไทยเราหลากหลายเลยครับ แต่ที่ทางผู้บรรยายสงสัยเนี่ยก็สงสัยอยู่เรื่องนึงครับ เขาบอกว่าไทยเนี่ยเอาตัวเซตอายุ สิบเก้า ปีมาเล่นเหมือนจะลองผสมผู้เล่นหรือว่านักกีฬาไทยบาดเจ็บ เพราะว่าการทำแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลย แต่ว่าพวกเขาเนี่ยทำไปก็ไม่เสียหาย เพราะว่าไทยจะได้เข้ารอบ final ในฐานะเจ้าภาพอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นผู้บรรยายสงสัยนะว่าไทยทำแบบนี้ทำไมครับ ทั้งที่มันเป็นแบบเรื่องใหญ่พอสมควรเลยครับ เพราะว่าถ้าเราแพ้เราจะเสียอันดับโลกหรือว่าเสียหลายๆอย่างไปเลยนะครับ อันดับโลกเนี่ยถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะมันมีผลต่อการไปเล่นโอลิมปิก ใครว่าไม่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ครับ มันสำคัญมากๆ เราก็ต้องรักษาไว้ให้แบบให้มันเยอะที่สุดยิ่งดีครับ ส่วนอีกข้อความหนึ่งครับ อีกช็อตหนึ่งที่ผู้บรรยายบอกเนี่ยก็เป็นการชื่นชมพรพันธ์นะครับ เขาชื่นชมพรพันธ์ว่าพรพันธ์เนี่ยเป็นเซียนในการเซตแบบลูกหน้าเน็ต เพราะว่าไม่มีใครดูออกว่าจะจ่ายลูกไปซ้ายหรือขวา เป็นผู้เล่นที่ perfect แล้วก็มหัศจรรย์จริงๆสำหรับพรพันธ์ อันนี้เป็นผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะครับที่ได้พูดถึงผู้เล่นของไทยเราทั้งพรพันธ์และก็การวางหมากวางแผนของทีมงานสตาฟนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวหลังเกมครับ ส่วนบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาเนี่ยแอดก็มีให้ชมเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้งโค้ชยะ ทัตตาวัชราพรและก็พิมพิชยาครับ ประเด็นสำคัญที่พูดถึงในบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาแล้วก็โค้ชเนี่ยเป็นไปทางเดียวกันเลยก็คือว่า ทางเยอรมนีเนี่ยแข็งแกร่งมากในเกมนี้และสาวไทยเราก็ต้านไม่ไหวจริงๆครับเขามีทั้งลูกหนักและก็มีทั้งแบบความสามารถเทคนิคสเกลการเล่นคือมีหมดครบหมดถึงจะชนะทีมไทยเราได้แบบนี้ปกติทีมไทยเราเนี่ยจะไม่แบบเสียท่าให้กับทีมอื่นขนาดนี้นะครับขนาดเจอกับบราซิลเนี่ยเราก็ยังสร้างงานหนักสร้างปัญหาให้เขาหรือว่าการเจอกับโปแลนด์เราก็ยังสร้างปัญหาให้เขาได้ครับแต่การเจอกับเยอรมนีเราแทบจะแบบสร้างปัญหาได้อยู่แต่มันไม่ต่อเนื่องมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ดูเหมือนเราจะสู้เยอรมนีไม่ได้นะครับมองภาพรวมทั้งสามเซตเลยโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับอัชราพรก็บอกว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยผู้เล่นทุกคนอยากชนะและก็ทีมงานสตาฟทุกคนอยากชนะเพราะว่าเราไม่ชนะเยอรมนีเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับเกมนี้ก็อยากจะชนะให้ได้แต่มันทำไม่ได้ครับเพราะเยอรมันแข็งแกร่งเหลือเกินอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของอัชราพรคงยศนะครับบทสัมภาษณ์เต็มแอดก็มีมาให้ชมกันด้วยและก็มีให้ชมบรรยากาศหลังเกมครับที่ทำเอาเยอรมนีนั่งเหงานั่งซึมกันเลยครับเพราะหลังเกมมันเป็นซีนของสาวไทยเราที่เป็นวันเกิดพิมพิชยาแล้วกล้องเนี่ยจับกล้องเนี่ยถ่ายน่าจะรู้กันทั้งเกาะฮ่องกงแล้วครับตอนนี้บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นมากๆครับทาง วี เอ็น แอล ฮ่องกงก็ต้อนรับดีถึงขั้นเซอร์ไพรส์วันเกิดเลยแฟนๆเองก็เข้ามาชมกันหนาตาเลยครับสองร้อยกว่าคนมาเชียร์สาวไทยเราเรียกว่าเป็นจุดพีคจริงๆครับทำเอาชาติอื่นอิจฉาเลยเพราะว่าจัดงานวันเกิดให้ด้วยที่สำคัญเนี่ยฝั่งเยอรมนีก็ร้องร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับพิมพิชยาด้วยครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากแอดก็มีคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยหลังจากนี้ก็ดูคลิปกันไปยาวๆเลยส่วนตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมบรรยากาศกันยาวๆเลยหลังจากนี้นะครับ
nineteen points, Alsmar twelve, Veska ten, Stigot the captain nine. And of course, Sarah Straube, five aces among her six points. So Emily Ehman will talk very shortly to one of the players. So Pimpichaya, twenty-six today. They always do this. We thought we'd hold it in reserve.
Alright, alright, fans, we are going to sing the birthday song once again because we got a birthday cake.
But the center is I really V 巴都參與呢個生日派對。
Happy birthday, happy birthday to you.
Woo! Happy birthday, Kokura!
All the fans, we wish Team Thailand all the best in the finals. Let's say Thailand! Thailand!
Hi then, Emily. So Pornpun has missed the big celebration with the two mascots and the birthday cake. There it is. Picture. Fantastic. I think she'll make short work of that probably if she's allowed it. <laughs> Right.
ต้องยอมรับนะครับว่าว่าเรารับเสิร์ฟไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ ทีมเยอรมันเขาเสิร์ฟดีมากนะครับเขาเสี่ยงเสิร์ฟกับเรานะไม่ว่าจะออกหรือจะลงเขาเขาเสี่ยงเรา เพราะว่าเขารู้ว่าทีมเรารุกผสมได้ดีนะครับ ก็เลยทำให้เขาต้องเสี่ยงนะครับ แล้วประกอบกับว่าถ้าเกิดเขาเสิร์ฟดีเนี่ยเรารับยากยากจริงๆนะเราก็พยายามนะครับฝึกซ้อมมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังยังยังไม่พอก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ ไปเพิ่มนะครับไปเพิ่มเรื่องการรับเสิร์ฟแล้วก็กลับไปไทยนะครับ ก็คงคงจะต้องฟื้นฟูนะฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬาอะไรต่างๆนะแล้วก็ทางการบาดเจ็บต้องให้ฝ่ายแพทย์ดูด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามเรานะครับต่อไปนะครับในรอบ final ที่ไทยนะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ เจอกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ
รู้สึกว่าตัวเองเล่นได้แบบสนุกค่ะหนูหนูลงไปหนูไม่ได้แบบว่ามีความเครียดหรือความกดดันหนูแบบว่า จะบอกตัวเองตลอดว่าแบบว่าให้สนุกในเกมแล้วก็แบบว่า enjoy กับ enjoy กับสิ่งรอบข้างให้มากๆมันจะได้แบบว่า ไม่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 เอาแรงกดดันมาแบบว่าอันนี้ตัวเองค่ะมาแบบทับถมตัวเอง
ค่ะก็สำหรับเกมที่เพิ่งจบไปนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ สามศูนย์ แต่หนูก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะเราเราเราไม่ได้เสียความมั่นใจแล้วก็ไม่ได้หมดกำลังใจเพราะว่า อ่าต้องบอกว่าในเกมอ่ะในสถานการณ์มันอาจจะมีแบบเพลี่ยงพล้ำไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ผ่านยากในบางหน้าแต่เราก็พยายามทำแล้วก็อีกอีกอย่างก็คือโค้ชกล้าเปลี่ยนตัวผู้เล่นแบบใหม่ๆลงมาสัมผัสเกมบ้างแล้วซึ่งน้องแต่ละคนก็ทำได้ดีค่ะชื่นชมตรงนี้ค่ะ
ใช่ นี่คือทุกคนก็ได้แบบช่วยกันจริงๆช่วยกันเต็มที่มากมันคืออ่าเราอยากชนะแหละแต่พอเจอแบบเล่นจริงๆมันก็เล่นยากเนาะเขาก็ดีเราเราก็ดีนะแต่ว่าในสถานการณ์ที่มันแบบชุลมุนที่เราเปลี่ยนไม่ได้ตรงเนี้ยเอ่อมันก็จะยากนิดนึงแต่ว่าเรามีเวลากลับไปหนูอยากจะให้แบบพวกเราทุกคนอะไปช่วยกันแก้ไขจุดนี้ที่มันแบบเป็นสถานการณ์แค่ลูกเดียวที่มันจะได้อย่างเงี้ยคืออยากให้ทุกคนตรงนั้นก็คือมั่นใจเนาะอยากให้มันผ่านไปด้วยกันค่ะ
อืมใช่ใช่เล่นยาก
ก็เสียเสียดายมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเราไม่ไม่สามารถเก็บชัยชนะกับเขาได้เลย และในเกมวันนี้เราก็คาดหวังว่าเราอยากจะเก็บชัยชนะอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่สามารถทำได้ก็ต้องกลับไปแก้ไขข้อบกพร่องของเราอีกเยอะค่ะ
ดูเหมือนรูปเกมกดดันไหมคะดูเหมือนนักกีฬาหนูไม่ฟรีแบบ
หนูมองว่ารูปเกมกดดันมันเป็นปกติแต่สภาพร่างกายเรามันแบบไม่มี power มากพอที่จะออกมาต่อสู้กับเขาในเกมวันนี้ค่ะ
สองอะค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะจากที่ดูข้างนอกอาจจะมีบางลูกที่เราน่าจะได้แต่ว่าเรากลับทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็น่าเสียดายนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฝั่งนิดนึงค่ะ แมตช์ที่กรุงเทพค่ะเรา
ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะ final ที่กรุงเทพแล้วนะคะ ก็เจอกันวันที่ ยี่สิบ นี้ค่ะ เราก็จะรีบกลับไปทำร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะทำให้ดีที่สุดในแมตช์วันที่ ยี่สิบ ค่ะ เพราะว่าเป็นแมตช์ที่ไทย แล้วเราก็อยากจะเล่นให้เต็มที่แบบ เราก็อยากจะชนะที่บ้านเราค่ะ เพื่อเข้าในรอบต่อไปค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรากลับไปซ้อมกันใหม่แล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ลุยใหม่ค่ะ
ก็เกมวันนี้หนูถือว่าเยอรมันเขาค่อนข้างทำกันการบ้านเราดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาวันนี้คือแบบเขาเสิร์ฟแรงมากเพื่อที่จะตัดบอลผสมของเรา แล้วก็เขาเล่นบอลเร็วเป็นหลักก็คือแบบเราไม่สามารถบล็อกบอลเร็วเขาได้เลย เพราะว่าแบบตัวเขาสูงมากจริงๆ
ค่ะ สนามสุดท้ายที่ไทยเรายังมีอยู่บอกแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็สนามสุดท้าย final นะคะ พวกหนูก็เชื่อว่าทุกคนจะมาเยอะแน่นอนค่ะ พวกเราก็อยากได้เสียงเชียร์จากแฟนๆทุกคนนะคะ พวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ค่ะ